ช่องป้าวรรณแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ นี่ พ่อพ่อเอกแม่น้อยกำลังจะไปที่โรงเรียนค่ะ มันคือมัวแท้ แล้วทำไมมันมัวจังเลย จะไปโรงเรียนวันแม่ค่ะ แม่หน่อยไปรับ แม่ดีเด่นค่ะ
ที่นี่ครับไม่มีเวลาอะไรนะครับก็กำลังจะ ต้อง
ป้าวรรณอยู่เฮือนค่ะ
เนี่ย เรามาต้องเรียน เราก็ เดี๋ยว ได้
ไปแล้ว
ตอนนี้ก็ไปแล้วคือ ช่องคุณแอล คุณแอลแล้วก็จะเป็น ช่องน้ำ ศรีสะเกษสร้างบ้าน พ่อลุง
มีไปหลายช่องอยู่ค่ะ
ตอนนี้คือ
ช่องป้านาง ช่องศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็ พ่อลุงค่ะ เดี๋ยวบ่าวโทนไอ้ท้องพูนกับสิ ตามไปค่ะ แล้วก็เหลือป้าวรรณเฝ้าบ้านกับดุกดิก กับปู
แต่วันเกิดอยากจะเรียน โอ้ เที่ยวกันครับขึ้นจากเดินโต เนี่ยคือว่า เดี๋ยวที่ตรงที่ตรงเรื่องการเรียน เดี๋ยวหาที่ของเป็น เครื่องใส่
เอาไปติล่ะ อยู่หลังตู้เย็นบ่แม่นบ่ หรืออยู่หลังตู้กับข้าวเบิ่งมั้ง เห็นบ่ เห็นบ่ เอา
ที่คนเขา
รถเคลื่อนตัว
ไปครับพี่น้อง
กำลังไปค่ะ
ไป โรงเรียนกัน น้ำบ่อาบน้ำบ่ล้างแขนน้ำเขาต่อยต่อย
บ่ได้ไปนำเขา บ่าวโทนก็ไปค่ะ เราก็อยู่กับดุกดิก ดุกดิกนอน ดุกดิกเขาบ่อยไปย่านไปขี้แตกใส่ กลัวไปขี้แตกใส่ใช่ไหม ดุกดิก ดุกดิกบ่ต้องไปขี้แตกใส่เขาเด้อ ฮะ
เที่ยงนี้เนาะ
กระเทียงนั่นละประมาณนั้น เอ๊ะนอนเป็นตา ม่วนแต่ว่า พัดลมเป่า พัดลมเป่าเย็นสบาย ฝนตก โอ้ยข่อยว่าพ่อใหญ่เอกบ่มาแท้เด้อฝนตกเมื่อก็บ่ได้ แหน่ดุกดึกตดเหม็นแฮง อืม ตดจั่งใดจั่งเหม็นแต่ต้นน้อยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย พอแต่ถือฝนเข่าเขียว เขาเขียวยางคักเลย เขางามแฮง เขาแม่ใหญ่เรือนเอาปุ๋ยมาใส่นั่นโอ้ย รถไปวันแม่กันก็มีกลับมาก็มี บางคันก็กลับไปแล้วมีธุระ นอนดุกดิกนอน กล้วยไม้ออกดอก งามงาม กล้วยไม้นี่มีจัก สิบอันพอดี มันเป็นดอกไม้ที่บ่ร่วงง่าย เบิ่งแล้วมันมันสบายตานะ
กล้วยไม้
แม่น
กล้วยไม้มันดี
มันมันมันบ่เหี่ยวเร็วเนาะ มันทน
ดอกบ่ลวก
แม่น อันม่วนผุ่นกำลังใกล้สิออกอีกแล้ว กี่เมฆก็เริ่มดำมาอีกแล้ว สิตกอีกแล้ว บ่ส่งคือแต่กี้เนาะ จะว่าบ่มันจืด บักทุเรียน มันมันถูกฝน มัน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 ถูกฝนแกะออกมาโอ้ยน้ำเต็มใจมัน นี่ค่ะบ้าน มันพักเที่ยงกัน ค่ะ บรรยากาศเขาไปโรงเรียนกันเบิดค่ะ ป้าวรรณก็อยู่กับดุกดิกกับโดโดกับปูคลิปนี้ป้าวรรณก็ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ฝากช่องป้าวรรณ ช่องป้านาง ช่องทองพูนแบะน้อยแหนมเด้อค่ะ ช่องป้าวรรณยังทำไรบ่บ่ทันเปิดทำรายได้ให้เลยค่ะ ป้าวรรณสิเอาโทรศัพท์ไปเฮ็ดใหม่อยู่ค่ะ โทรศัพท์บ่ค่อยดีค่ะ บ่ค่อยได้ถ่ายเด้อค่ะ ช่วงนี้ป้าวรรณบ่ค่อยได้ถ่าย มันโหลดก็โหลดบ่ค่อยขึ้น ก็เลยบ่ค่อยถ่ายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ